สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมา นี่ค่ะ เราจะมาเพาะเมล็ดของ ต้นมหัศจรรย์กันนะคะ หรือมิราเคิลนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์มาจากช่องได้โอกาสนะคะ ที่ได้ส่งเมล็ดพันธุ์ของมิราเคิลหรือว่าต้นมหัศจรรย์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเพาะใส่กระถางนะคะ รอการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ดินของบ้านไร่วังพยอมก็คือเป็นดินหมักนะคะ หมักใบไผ่ ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ถ่านไม้ไผ่ ผสมกันนะคะ แล้วก็ราดรสด้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าการย่อยสลาย คือใช้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยอย่างเดียวนะคะ ใครเคยเพาะไหมคะ เม็ดของมิราเคิล เขาต้องบีบเอาน้ำเอาแต่เนื้อหรือเปล่าคะ อุ๊ย เขาเพาะเม็ดนี้เขาจะต้อง เอาแต่เม็ดหรือเปล่าคะ คือเอาเนื้อของเขาออกหรือเปล่าคะ ทำแบบนี้หรือเปล่าคะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ คุณ ช่อง ได้โอกาสนะคะ บอกบ้านไร่วังพยอมหน่อยนะคะ ไหนๆก็ให้มาแล้วนะคะ จะได้เพาะเป็นนะคะ ว่า ต้องเอาเม็ดเขาออกแบบนี้หรือเปล่าคะ บี้ออกแบบนี้ไหมคะ เอาเนื้อของเขาออก อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอยากกิน ลูกสีแดงๆสดๆแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ บ้านไร่วังพยอมก็จะ ตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ การเพาะ นี่ค่ะ ก็จะเพาะแบบนี้นะคะ ส่วนเม็ดนี้ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะกดลงไปทั้งเนื้อเลยนะคะ ทดลองหลายๆอย่างนะคะ นี่ก็ได้หนึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กระถางอีกลูกนึงนะคะ นี่เป็นการเพาะ เมล็ดของ ต้นไม้มหัศจรรย์นะคะ ทำไมถึงเรียกว่าต้นไม้มหัศจรรย์ ก็เพราะว่า ถ้ากินลูกของเขาไปแล้วเราไป กิน ถ้าเรา กิน เม็ดของเขานี้นะคะกินไปแล้วประมาณ 2-3 นาทีนะคะแล้วเราจะไปกินของเปรี้ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นมะนาวมะม่วงหาวมะนาวโหมะม่วงเปรี้ยวๆหรือมะขามเปรี้ยวๆ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวทุกชนิดนะคะ เราก็จะได้ ผลไม้นั้นที่รสหวานมากๆนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ คุณพ่อของบ้านไร่วังพยอมนี้ยังมีชีวิตอยู่ท่านจะพูดอยู่เสมอว่าเวลาที่ไปเจอผลไม้เปรี้ยวๆคุณพ่อจะบอกว่าทำไมเนาะมันน่าจะมีต้นไม้มหัศจรรย์สักอย่างเนาะที่กินแล้วไปกินอะไรก็จะหวานหมด เสียดายมากๆเลยท่านเสียไปหลายปีจนมามีต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมานะคะ เป็นต้นไม้มหัศจรรย์ถ้าไม่งั้นคุณพ่อคงจะดีใจมากๆก็เพาะได้2กระถางนะคะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าบ้านไร่วังพยอมจะ เพาะ ต้นของ ต้นไม้มหัศจรรย์หรือว่ามิราเคิลนะคะ สำเร็จหรือไม่นะคะมารอลุ้นกันต่อนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ